และนายกรัฐมนตรีพื้นที่โล่งแก้ปัญหาการลักลอบเผาป่าและไฟป่าตลอดจนสนับสนุนเกษตรกรในการปรับพื้นที่การเกษตรและแก้ปัญหาการบุกรุกเผาป่าทำการเกษตรโดยร่วมกับคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติคทช.เพื่อจัดสรรที่ดินทำการเกษตรให้แก่เกษตรกรเป็นต้น รวมทั้งมีการลงโทษผู้ลักลอบเผาป่า โดยคณะกรรมการมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเลขานุการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงมหาดไทยเป็นเลขานุการและมีการดำเนินการของกระทรวงที่เกี่ยวข้องเช่น 1. กระทรวงที่เกี่ยวข้องรวบรวมความเสียหายและค่าใช้จ่ายจากการเกิดไฟไหม้ป่า เพื่อประเมินความสูญเสียงบประมาณต่อปีในห้วงปี 64 ถึง 66 เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาตั้งงบประมาณใกล้เคียงจำนวนดังกล่าวสำหรับการป้องกันเชิงรุกในการแก้ไขแทนการดับไฟป่าที่ปลายเหตุ 2. กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประสานและบูรณาการหน่วยงานของกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาป่าในพื้นที่เกษตรกรรม และให้พิจารณาเพิ่มแนวทางการแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมโดยขอให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณตามกรอบวงเงินไม่เกินวงเงินตามข้อ 1 เพื่อจัดหาเครื่องจักรกลทางการเกษตรรวมไว้ที่หน่วยงานด้านการเกษตรหรือหน่วยทหารในพื้นที่ พร้อมจัดอบรมเชิงปฏิบัติการบุคลากร เพื่อให้สามารถใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรเป็นการสร้างอาชีพ และบริการให้แก่เกษตรกรในการปรับพื้นที่เพื่อลดการเผา <coughs> ขอไปครับ โดยคิดค่าใช้จ่ายตามใช้จ่ายจริงหรือไม่คิดค่าใช้จ่ายหากเป็นไปได้เป็นต้นสุดท้าย ขอให้กระทรวงอุตสาหกรรมพิจารณาจัดให้มีการส่งเสริมและอุดหนุนการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมใหม่ที่ใช้เชื้อเพลิงชีวมวลจากวัสดุเหลือใช้ภาคการเกษตรและพิจารณาอุดหนุนด้านการขนส่งวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อให้เกิดการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมและลดการเผาทิ้งเป็นฝุ่นพิษและเกิดก๊าซเรือนกระจกในอากาศขอบคุณครับ